เปล่าไงเดี๋ยวไอ้ติ๋งมัน
หนึ่งสอง mini heart ส่งมาหนึ่งสอง mini heart ลูกส่งมาที่กล้อง
แบงปูดองคือให้ตรงนี้ดูก็มี
ยื่นมาที่กล้องเลยค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะถ้าไปโรงแรมพี่ฝากซื้อถุงเท้าด้วย
พร้อมแค่ไหนพร้อมแล้วครับผม
อืม
เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรให้ทางเกาหลีบ้างครับใช่
เออ
ใช่ครับ ตื่นเต้นมาก ๆ วันนี้พร้อมมากครับ เตรียม เตรียมใจแบบว่าเหมือนเราจะได้ ไป ไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมกับอืม
จริงๆเออจริงๆก็เหมือนไปแบบ โชว์ fan meet แล้วก็ไปเที่ยวด้วย
อืม
ใช่ครับตื่น
อืม
เป็นครั้งแรกของนุนิวเหรอลูก
เต้น เป็นแบบว่าครั้งแรกที่พวกเราดูมันดิไปด้วยกันครับ
อืมอืมอืม
อืม
จริงๆเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมตัวยังไงไปบ้างเตรียมภาษาครับผม
เออ
<laughs> เตรียมภาษาบ้างแล้วก็เตรียมเงินครับผมไปช้อปปิ้งด้วยเพราะว่าพี่ออฟก็มีเวลาวันที่ relax เหมือนกันครับผมให้เราได้ไปช้อปปิ้งแล้วก็พักผ่อนกันครับผม
อืม ใช่ครับ
นุนิวล่ะลูก
ของผมก็เหมือนกันเลยครับ <chuckles> เตรียม
เตรียมกินครับ
อัน แต่อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ ครับ ก็คือเตรียมกิน
ใช่
เราวาง
อัน
อืมวางแผนไว้ว่าแบบอยากจะ
อืม
อยากจะไปกินนู่นกินนี่ทุกครั้งที่มีเวลาว่างครับ
อืมนี่ไปกี่วันกันนะ
ใช่ ไปกี่วันนะ
ประมาณ
หกเจ็ดวันครับผมหกเจ็ดวัน
อืมหกเจ็ดวันครับ
เตรียมพุงไปใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ วอร์มท้องเรียบร้อย
มีเมนูตั้งใจจะไปกินหรือยัง
<chuckles> ก็ อุ๊ย ถ้าพูดถึงเมนูเกาหลีก็ต้องอารมณ์แบบหมูย่างเกาหลี
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค้รับต้องใช่
ปิ้งย่างปิ้งย่างเกาหลีเขาจะเรียกเป็นบาร์บีคิว
ต้องกิน อืม
พี่ซีล่ะพี่ซีพาน้องไปกินอะไร
ใช่ เอาจริงๆก็ เนี่ยครับผมผมว่าพี่ออฟก็น่าจะพาทุกคนไปกิน
อืม
เราก็จะไปกินทุกอย่างนะครับผมก็คุยกันมาว่าอยากกินทุกอย่างไม่อยากคุมอาหารเพราะปกติก็ไม่ค่อยคุมอยู่แล้วฮะ
อืม
โอ้
แต่ก็อยากมันเขาเรียกอะไรได้บรรยากาศเออ
อืม
แต่ได้ข่าวว่ามีเดี๋ยวเตรียมตัวไปเจอแฟนๆเนาะที่เกาหลี
ครับ
อืมครับผม
ถูกไหม
ซ้อมซ้อมพูดเป็นยังไงบ้าง
ซ้อมพูด ซ้อมพูดภาษาเกาหลีแล้วใช่ไหม
ซ้อมหรือยัง
นิดหน่อยครับ
ตอน
<chuckles>
ตอนนี้ก็มีอันยอง
เออ
ซาลังเฮโย
เออ
안녕 안녕하세요.
อันยอง
저는 저 는 노니오입니다.
ใช่จอนึนซีมิดา
เออ
만나 서 반갑습니다.
เออ อ่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
า
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ <chuckles> ยิ เอ่อ ก็น่าจะยินดีที่ได้รู้จักแหละ
อ๋อ
เออก็พร้อมแล้วเนาะความพร้อมเต็มที่
พร้อมครับ
โอ
รู้สึกไงบ้างเราดังไกลไปถึงที่นู่นมันมีความรู้สึกไงบ้างว่าณวันเนี้ย
มาไกลนะไปไกลด้วย
ครับผม
อืม ก็ดี อย่างแรกต้องดีใจมาก ๆ อยู่แล้วครับ
อืม
ที่เหมือนเราก็เดินทางกันมาไกล ไกลพอสมควรแหละครับแล้ววันนี้มันถึง
อืม
ถึงจุดที่แบบเริ่มมีแฟนคลับอินเตอร์แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชินเท่าไรครับ
อืม
ตื่นเต้นมาก ๆ ตอนนี้แบบไปเกาหลีก็ เหมือนจะได้ไปเจอแฟนคลับอินเตอร์ที่เราไม่เคยเจอด้วยครับ อืม ได้ไปเจอคนใหม่
อืม
ๆ ก็ตื่นเต้นครับ <chuckles>
ใช่ เจอคนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ แฟนคลับใหม่ๆ เนาะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนคลับที่เป็นแบบเกาหลีจริงๆอ่ะเขาจะมีแบบสไตล์ยังไง เราก็อยากเห็นแบบบ้านเมืองเขา การแต่งตัวของเขา หรือว่าอย่างผมอะอยากเห็น production ของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ครับผม
อย่างเวลาเราไลฟ์เขาเข้ามาทักทายกันเยอะมา เวลาเรา
เวลาเรา
อุ๊ย
ไลฟ์
ไลฟ์
อุ๊ยตกใจ
ในไอจีเงี้ยเขามาทักทายเราเยอะ
อืม
ไมค์ที่คอตกใจ
เออ
<laughs> ไลฟ์ในไอจีอะครับ
เขาเข้ามาเขาเออเข้ามาทักทายเยอะมา
ภาษาเกาหลีใช่ไหมฮะ
เออ
มีเหมือนกันครับเห็นเห็นอยู่เหมือนกันครับ
มีมีบ้างมีบ้างครับ
อืม
อืม
อย่างพอมันถ้าประสบความสำเร็จที่เกาหลีแล้วมันจะมีไปประเทศอื่นอีกนะ
ก็ก็มีมีตอนนี้มีที่เกาหลีครับผมแล้วก็มีที่
มีครับ
confirm ก็ญี่ปุ่นเวียดนามครับผมถ้าไม่ติดปัญหาช่วงช่วงปลายปีก็เจอพวกเราแน่นอนครับผม
อืม ใช่ครับ
อย่างนี้มันต้องเตรียมดูแลรักษาร่างกายยังไงบ้างเพราะว่าต้องแบบบินไปมอบความสุขให้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
บินบ่อย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยฮะเราบินไปรักษาร่างกายเหมือนกันฮะ
อืม
อ๋อไป
ใช่ครับเหมือนเหมือน
<laughs> ไปเจอแฟนคลับไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ใช่
ใช่ เหมือนไปแบบไปเสพบรรยากาศที่นู่นครับ
อืม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการออกออกต่างประเทศ
ในรูปแบบในรูปแบบ
ซีรีส์ Cutie Pie
ไปแฟน ไปไปไปแฟนมีต
อือ ๆ
ใช่ครับผมครั้งแรกเลยครับที่แรกเกาหลีครับผม
อืม
ไป
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างพี่ซี
เขาเรื่องมาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราเราเราก็รู้สึกเสียใจครับผมเรารู้สึกแบบ
อืม
เสียใจมากๆเรารู้สึกแบบว่าจริงๆเราเกรงใจเกรงใจต่อเกรงใจบูมากๆเลยครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากขอโทษขอโทษทุกคนเลยนะครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นด้วยนะครับผม
อืมใช่ครับ แล้วก็
ก็
ทางเราก็ได้มีการติดต่อโทรไปหาพี่ต่อกับพี่บลูเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
อืม โทรไป
พี่พี่ อ่าต่อกับบลูว่ายังไงบ้าง
อืมพี่ต่อกับ
<chuckles>
พอเราพอเราโทรไปด้วยเรื่องเนี้ย
พี่บลู อืม ครับ พี่ต่อกับพี่บลูก็น่ารักมาก
อืม
ๆเลย
น่ารักอืม
มีการให้กำลังใจผมกับเฮียด้วยครับ
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วซีซีได้คุยไหม
คุยคุยพร้อมกันเลยครับผมเราเราโทรไปพร้อมกันตั้งแต่ทราบเรื่องเรารู้สึกว่าคืออยากโทรแล้วด้วยความสบายใจของตัวเราเองแล้วก็เขาอาจจะได้รู้สึกสบายใจด้วยเราก็เลยแบบอยากโทรหาเขาอย่างที่น้องบอกก็เออจริงๆแบบน่ารักมากแล้วก็คุยดีมากๆเลยครับ
ต่อ
อืม
ผมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายไปถึงขนาดใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหมลูก
อืม
อืม <chuckles> ครับผม
อืม ใช่ครับ
เออ แต่ว่าเท่าที่ดูสถานการณ์วันนั้นนุนิวกับซีก็พยายามแก้ไขสถานการณ์บางอย่างอยู่ด้วยใช่ไหมในในในณ moment นั้นน่ะ
อืม
อืมจริงๆเหมือนเหมือนไม่ได้ยินไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเหมือนแบบ
อืม ที่ ใช่ครับ
จากที่คลิปที่เห็นเราเห็นเห็นพี่ต่อใช่ไหมต่อเดินหาก็เอ้ยขยับเข้าไปแค่
อืม ใช่
เออ
ผ ผมรู้สึกว่า
นุนิวก็ขยับตามพี่
<chuckles>
เป็นแบบเออ
ต่อไป
เหมือน เหมือนเรายืนด้วยกัน สี่ คน อย่างเงี้ย เขาก็ไม่อยาก
อืม
<chuckles> ไม่อยากให้ห่าง ไม่อยากห่างกัน อย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบเขยิบเข้าไป
เออ
นุนุนิวเหมือนลูกทุกคนเลยครับ
หาพี่ต่อพี่บลู
<laughs> ตัวเล็กน่ารัก
เออ
อ๋อทุกคนก็จะช่วยนุถนอม
จะทะนุถนอมนุนิว
ใช่
ก็ <chuckles> แหละครับ <chuckles>
เออ
แต่จากที่สังเกตก็คือ ดูเขาแบบเอ็นดูเอ็นดูหนูหลายคนเลย
ใช่ เพราะว่ามีคลิปที่แบบ เฮ้ย ต่อโอบ โอบทั้งพี่ซี โอบทั้งนุนิว แบบถ่ายรูปกัน อย่างเงี้ย
อืม
กอดคอกัน อย่างเงี้ยก็
เป็นกันเองมาก ๆ เลยครับ พี่ต่อกับพี่บลูน่ารักมาก
อือๆ
ๆ
เออ
ใช่
ทั้งคู่เลย
ใช่
แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บ พอเราได้พูดออกไป ได้โทร ได้ไปติดต่อของถึง สอง คน ทั้งบลูทั้งต่อ เราสบายใจขึ้นไหม?
โอ้โห
อืม
สบาย
สบายใจขึ้นมาก
จริงสบายใจขึ้นเยอะแต่ก็ยังรู้สึกแบบไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอะตัวเราเองไม่ได้อยากมีปัญหากับใครหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอยู่แล้ว
ๆเลย
อืม
เออเราเองก็อยากสบายใจแต่ถามว่าสบายใจขึ้นไหมสบายใจขึ้นเยอะครับผม
อืม
นุนิวล่ะลูก
อืม เหมือนเรา ตอนแรกเราก็กลัวพี่ต่อกับพี่บลูแบบไม่สบายใจมาก ๆครับ
อืม
อืม แล้วพอเรา เหมือนเราได้โทรไปขอโทษแบบจริง ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกแบบโล่งขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
อืม แต่ว่าทุกคนเขาก็แบบ ให้ความเมตตา เอ็นดูพวกเราใช่ไหม?
ครับผมก็หวัง
อ้าว
<laughs> หวังว่าครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีจริงๆครับผมเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะเนาะมีความสุข
อือ ๆ
ไม่ว่ากับต่อแฟนคลับต่อหรือแฟนคลับปูหรือแฟนคลับซีนุนิวเองก็อยากให้มีความสุข happy กันครับผม
อืม
ใช่ครับ
ส่วนตัวเรารู้จักบูกับต่อมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็น่ารักครับคุยดีมาก
น่ารักมาก
อา สุดท้ายเราก็ได้รับกำลังใจ แล้วก็สบายใจขึ้นก่อน ก่อนที่จะไปทำงาน
ใช่ครับ <chuckles> ได้รับกำลั
เออ
<laughs>
งใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ <chuckles>
โอเค
อ่า insert ครับ
โอเคลูก มา